เดี๋ยวหาว่าภานุพงษ์บ่ได้จัดให้ เดี๋ยวจัดให้ มาหอดแล้วเด้นี่ ว้าว
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟ ซี ครับ
มื่อนี้มื่อนี้มื่อนี้ หลายหลายคนขอเพลงเข้ามาหลายกับสบายสบายสไตล์ภานุพงษ์นี่
แม่นบ่ครับ เมื่อนี้ก็
เอาจากก่อนกันแน่นอนเพื่อให้เป็น
เอาจากท่อนสองท่อนนะครับ
แรงจิตแรงใจกับ เอฟ ซี เฮา
เอาเป็นเพลงที่เราประกวด ชนะมาแล้วกันแล้วกันนะครับ
เอาแบบใดก็ได้เอาแต่ ของไส้เฮา
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ
สุดยอด
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก มีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ หวยเด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
ปาด
ห วยเด้อเธอเป็นจังใด อายก็ยินดี ไม่มีข้อแม้แต่เริ่มต้นครับ
นานนานพี่น้องพี่น้อง เห็นว่าตบมือตบมือจุดจวดจุดจวดอืมบอกแล้วภานุพงษ์พามากับบ่ได้มาเป่าๆกับพามาหาน้องพามาร้องเพลงพามาฟังเพลงคอมเมนต์หลายๆกด subscribe หลายๆอย่าลืมกดติดตามเออใช่
ขอเพลงไว้ครับขอเพลงไว้แล้วก็เราจะมา เราจะมาลองให้ฟังนะครับขอเพลงใดก็สิแบบ มา sample ให้พี่น้องฟังครับ ขอเข้ามาเด้อนะครับ
ขอเข้ามาหลายๆกดมาคอมเมนต์กันได้ ให้เป็นกำลังใจ อย่าลืมล่ะมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้เราต้องไปพบกันหน้าจออีก
โอ้วันนี้ วันนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาพี่น้องไปนั่งทานาทีวีนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดเมื่อนี้ป้องกันแชมป์ที่ ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้ถ้าวันนี้ป้องกันตอนนี้คือแชมป์ยี่สิบแปดสมัยครับ เมื่อแรง จีบแบบแชมป์ที่ยี่สิบเก้าให้พี่น้องฝากเชียร์เชียร์ในพี่น้องเด้อครับ เมื่อแรงครับ สิบแปดนาฬิกาช่องวันสามสิบเอ็ดรายการดวลเพลงชิง